สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า ตัวนี้นะครับเป็นข้อเหวี่ยงมีโอนะครับ หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับมีโอฟีโน่นูโวนะครับ ก็เป็นสายพานนะครับรถสายพานครับที่คนนิยมทำกันนะครับให้ความแรงแล้วก็ความทนนะครับบิดใช้งานง่ายนะครับก็ยังมีทำกันอยู่เนืองแน่นนะครับตอนนี้ก็มีทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าเก้าชักห้า หกชักห้านะครับ หรือว่าเจ็ดสิบชักเก้าพวกนี้นะครับเจ็ดเอ็ด เจ็ดสี่ชักเก้าทางร้านเราก็รับทำแล้วก็จัดเป็นชุดเป็นเซตให้นะครับเพื่อความง่ายและสะดวกต่อการประกอบของลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้เป็นของลูกค้ากทมนะครับเอามาทำนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นครับเสร็จแล้วครับข้อเสื้อฝานะครับข้อเสื้อฝาแข็งเลยชามด้วยนะครับ เฟืองท้ายสายพานเม็ดทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับคาบูได นะครับ ก็ตัวนี้ ข้อเหวี่ยงค่อนข้างจะโตอยู่แล้วนะครับมีโอนะครับ ก็ยืดชักไปนะครับห้ามิลโดยปกติแล้วนะครับก้านเดิมของ Yamaha Mio นะครับก็ คอก้านมันจะ เฉียวเฉียวแล้วครับเฉียวเฉียวข้อเหวี่ยงแล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นก้านสองจังหวะนะครับ ที่ยาวกว่าของเดิมนิดนึงนะครับยืดห้ามิลนะครับนี่ครับปลายก้านก็ไม่เฉียวครับ พอปลายก้านไม่เฉียวนะครับ ก็ไม่ต้องเจียก้านให้บางให้ขาดง่ายนะครับแล้วก็สามารถใส่ลูกสูบได้โดยที่ไม่ต้องตัดกระโปรงลูกสูบเลย นะครับตัวนี้ก็ยืดเสร็จแล้วนะครับไม่ครอบไม่ถ่วงนะครับประกอบง่ายครับประเก็นสิบมิลครับแล้วก็โซ่เหลาลิ้น ต่อขึ้นมานะครับอ่าสองข้อแล้วก็ใช้เสาหลักยาวกว่าเดิมครึ่งนิ้วนะครับทางร้านมีจัดให้หมดเลยครับอันนี้ก็ เป็นข้อเหวี่ยงนะครับที่มารีวิวส่งงานก่อนนะครับ ว่านิ่งเนียนแน่นตรงนะครับ ก็การอัดสลักของเรานะครับไม่มีเชื่อมข้างนะครับเวลาอัดเปลี่ยนก้านครั้งต่อไปเนี่ยง่ายต่อการถอดออกแล้วก็อัดเข้าครับไม่มีเชื่อมนะครับ แล้วก็ลูกปืนครับพอดีครับชิดหมดเลยครับนี่ครับ ความกว้างแข้งก็ความกว้างนะครับแข้งก็พอดีไม่ลุนนะครับ ลุนไม่ได้แล้วก็โยกไม่ได้นะครับอันนี้ก็มาดูความนิ่งกันก่อนครับ อ่ะดูรอบช้าๆก่อนครับ อันนี้ด้านชามเม็ดนะครับใส่ชามเม็ด อันนี้ก็สำคัญครับถ้าเกิดว่ามันเหวี่ยงนะครับจะทำให้เครื่องยนต์สั่นนะครับแล้วก็ ชามใส่เม็ดก็จะดังนะครับแล้วสายพานก็จะสึกเร็วนะครับถ้าเกิดว่ามันสั่นมันไม่ตรงนะครับมันเหวี่ยงอยู่ <coughs> ส่วนด้านนี้นะครับด้านมูเล่จานไฟนะครับถ้าเกิดว่าไม่นิ่งก็สำคัญเหมือนกันครับจะทำให้มูเล่จานไฟนะครับปั่นมัดไฟ เอ่อมัดไฟก็จะรวนจะเพี้ยนครับแล้วก็ไปชนพันเซอร์พันเซอร์ไฟก็จะกระโดดนะครับทำให้รถสะดุดนะครับ แล้วก็รอบปลายมาเร็วไม่เต็มที่ไฟไม่นิ่งนะครับ ก็อันนี้ ลองรอบสูงดูบ้างครับนี่ครับ ต้องเช็คทั้งรอบต่ำและรอบสูงให้ลูกค้าเลยนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับเราก็ทำวิดีโอ ไว้ให้ลูกค้าได้ดูแล้วนะครับว่าข้อเหวี่ยงนะครับก่อนส่งงานของเรานะครับ นิ่งจริงๆนะครับ นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูฝากันบ้างนะครับ ฝาก็เป็นวาล์วใหญ่นะครับ นี่เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ฝาสูบนะครับ อันนี้เป็นวาล์วใหญ่นะครับ ทางร้านจะนิยมใช้หลอดตรงเลยนะครับ ถ้าวาล์วใหญ่แบบนี้นะครับ เพราะว่าหลอดตรงนะครับหนึ่งครับ แข็งแรงทนทานครับ แล้วก็ง่ายต่อการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ อันนี้เกลียวหัวเทียนก็พอกย้ายองศาให้ใหม่นะครับ ก็องศาเดิมมันคงจะใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าวาล์วมันเล็ก อันนี้เป็นวาล์วโตนะครับ วาล์วค่อนข้างใหญ่ นี่ครับ เราเชื่อมพอกให้หมดเลยนะครับ ด้านในนะครับ ก็เชื่อมพอก ลูกค้าไปเปิดพอร์ตเอาเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ย้ายหลอดตรงนะครับ นี่ครับ ใช้หลอดตรงนะครับ เป็นหลอดทองเหลืองน้ำมัน นี่ครับ ย้ายหมดเลยครับ ทั้งไอดีและไอเสียเลย ลูกค้าไปเปิดพอร์ตได้เต็มที่เลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวทะลุครับ เราพอกอุดเต็มให้หมดทุกจุดแล้วครับ ก็ความห่างนะครับ ระหว่าง ดั้งมันนะครับ ตรงนี้นะครับ ความห่างนะครับ ระหว่างใบวาล์วนะครับ ห้าถึงหก มิลเลยนะครับ ก็ใส่แคมองศาได้ถึงแปดมิลเลยทีเดียวเชียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้กับลูกโตดันโลยาวๆได้ครับ ไม่ต้องกลัววาล์วเกี่ยวกันครับ เซ็ตสปริงวาล์วให้ดีอย่างเดียวนะครับ ก็สปริงวาล์วนิ่มเกินจะกลับไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดแข็งเกินรถก็จะกินกำลังเครื่องยนต์รถเดินไม่แรงไม่เต็มที่ ถ้านิ่มเกินวาล์วก็ชนนะครับ แล้วก็จะทำให้วากด้วยนะครับ มันลั่นนะครับ ท้ายวาล์วเรานะครับทำเผื่อไว้แล้วนะครับ ตัวนี้สามสิบกว่ามิลเลยนะครับ เนี่ยครับสามสองสามสามเลย ใส่สปริงวาล์วโซนิกนอกในได้สบายเลยนะครับ ก็เวลาเซตนะครับ ก็ลองแหวนดูก่อนก็ได้นะครับ ใส่แหวนลองแล้วหมุนแคมดูกดดูนะครับ ว่านิ่มแข็ง smooth แค่ไหนแคมหมุนผ่านได้ไหมยันยันไหมชนอะไรไหม ถ้าเกิดไม่ยันไม่ชนแล้วก็ไม่นิ่มเกินนะครับ ก็รับประกันความมันได้ครับ ดันโลแช่ยาวไปเลย แต่ว่าเรื่องสำคัญนะครับของรถโลนะครับ ดูความร้อนด้วยนะครับ มีโอเนี่ยต้องใส่ใบพัดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใส่แต่จานไฟอย่างเดียวนะครับ เครื่องมันจะร้อนนะครับ ระบายความร้อนไม่ค่อยดีนะครับทำให้มันร้อนมันแห้งนะครับ ถ้าใส่ใบพัดไปด้วยไล่น้ำมันหนาๆติดน้ำมันหนาๆไว้สักเบอร์หนึ่งสมมุติว่าใส่ร้อยสามสิบวิ่งดีนะครับ ลองเพิ่มดูครับเป็นร้อยสามสองร้อยสามสามก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ร้อยสามห้าวิ่งดีลองเพิ่มมาร้อยสามแปดนะครับ ติดหนาไปสักสองสามเบอร์นะครับอ่าเครื่องยนต์ก็จะไม่ร้อนเกินครับ มันก็จะแช่ยาวๆได้นะครับ แบบสนุกสนุกเลย อันนี้ปลอกสูบก็ตีเผื่อไว้แล้วนะครับ ชุดนี้ก็จัดให้ครบชุดเลย เดี๋ยวอีกสักพักลูกค้าก็มาเอาแล้วครับ อันนี้เป็นลูกค้ากทมนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับ หรือใครมีเวลาก็วิ่งมาที่ร้านได้เลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ไกลๆครับ อยู่ต่างประเทศก็ เอ่อส่งมาได้นะครับ ทุกขนส่งเลยนะครับโลจิสติกนะครับ ก็ทำเสร็จเราก็จะโทรบอกแล้วก็ให้โอนเงินแล้วก็ส่งของไปนะครับ นี่ครับงานทุกชิ้นนะครับ รับประกันนะครับ ห่วงแตกรอยเชื่อมแตกร้าวห่วงแตกห่วงหลุดนะครับ มีรับประกันนะครับ แล้วก็ฝาสูบนะครับ บ่าหลุดนะครับ หรือว่าหลอดบิดนะครับ หลอด หลวมเร็วเกินนะครับ ใช้ยังไม่ถึงหกเดือน หลอดหลวมบ่าร่อนเนี่ย ส่งมาทำใหม่ได้เลยนะครับ เสื้อเหมือนกันครับ ปอกหลุดปอกหมุนมีรับประกันหมดนะครับ ก็ให้ท่านสบายใจได้ครับว่าทำอะไรร้านเรานะครับ นอกจากจะได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาก็ยังไม่แพงไม่สูงนะครับ แล้วก็ มีรับประกันให้ด้วยนะครับ ก็สบายใจอุ่นใจไปครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ รับทำอะไหล่มอไซค์ทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ